สวัสดีครับ มาครับนานาครับ มื้อนี้เรามาตีปลาโดครับ ไม้ก็เป็นป่าบัวครับ แต่ว่าป่าบัวมันก็ตายแล้วซุมมันขึ้นใหม่ก็ห่างๆครับเราก็มา ตีลองเบิ่งครับ ตีย่ำๆย่ำๆย่ำๆลองเบิ่งครับถ้ามีโตมากัดครับ แต่ว่ามื้อก่อนผมตีอยู่ของหลุมมันก็กัดอยู่ครับ ก็ได้อยู่ แต่ว่ามื้อนี้เราหยับขึ้นมาข้างเทิงกว่าเก่าครับ มาลองลุ้นเบิ่งครับถ้ามีโตมากัด กัดแล้วครับกัดแล้ว แต่ว่าบ่เป็นตาตัวใหญ่ครับ โอ้ นี่ครับแต้มแรกเรา